อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้วันศุกร์นะคะ
ค่ะ
วันนี้ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่า
หน่วยชีวิตของต้นไม้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้กันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
มาฮาซา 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 ฮาซายะดุนนี่คือมือ นี่คือมือ นี่คือมือที่อัลลอฮ์ให้มา นี่มือซ้าย นี่มือขวา สองมือเอาไว้ขอดุอา ร็อบบิชเราะห์ลี ศอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนีอิลมัน วัรซุกนีฟะฮมา อามีน โอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อามีน
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนอะไรบ้างเดี๋ยวครูรอจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ สาระสำคัญของวันนี้นะคะ ต้นไม้ประโยชน์มากมายนะคะ ดังนั้นเราต้องช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้นะคะ ด้วยการช่วยกันปลูกต้นไม้กำจัดวัชพืช
อืม ค่ะ
รดน้ำพรวนดินและใส่ปุ๋ยนะคะ เพื่อให้ต้นไม้เนี่ยเจริญงอกงามและมีต้นไม้เพิ่มมากขึ้นค่ะครูหรอ
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ก็มีคำกลอนมาฝากเด็กๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมีคำคล้องจองพรวนดินนะคะ
อืม เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ เพราะจะมีคำถามหลังคำคล้องจองนี้ค่ะ
ค่ะ พรวนดินพรวนดินให้ดี นี่แน่ฉันมีเมล็ดดอกไม้ ขุดหลุมแล้วเกลี่ยดินปิด รดน้ำนิดนิดแล้วคอยดูไป ฝนตกแล้วแดดก็ออก ไม่ช้าเห็นดอกไม้บานวิไล สวยจริงดอกไม้ของฉันรดน้ำทุกวันชมแล้วชื่นใจ
อ่า จบไปแล้วนะคะ จากคำคล้องจองนะคะ เด็กคนนี้กำลังปลูกอะไรคะเด็กๆอืม
อืม ในคำกรมีบอกนะคะในคำคล้องจองใช่ค่ะ
เขามีเขาพรวนดินรดน้ำต้นไม้ด้วยใช่ไหมคะเขาปลูกอะไรเหรอคะครูรอ
ใช่ค่ะ เขาปลูกอะไรนะที่มันสามารถบานได้แล้วก็มีกลิ่นหอมชื่นใจครูหรอ
อะไรเอ่ย
นั่น
ดอกไม้ไหมคะ
ใช่ค่ะ นั่นก็คือดอกไม้ค่ะเด็ก
อ่า ดอกไม้นะคะ เด็กๆ เมื่อกี้ในคล้องจองคำคล้องจองนะคะ ก็เป็นการปลูกดอกไม้นะคะ แล้วก็นะคะ เดี๋ยวครูร้อนนะคะ อยากจะถามครูร้อนนิดนึงนะคะ ว่าครูร้อนเนี่ยมีประสบการณ์ในการปลูกต้นไม้หรือดอกไม้อะไรบ้างไหมคะ
ๆได้ค่ะ อ่าครูมีประสบการณ์ในการปลูกพืชสวนครัวค่ะครู
อ่า พืชสวนครัวนะคะ
นั่นก็คือต้นหอมค่ะก็คือต้นคือหัวหอมที่บ้านนะคะมันงอกขึ้นมานิดนึงมันมีเหมือนต้นอ่อนออกมาครูก็เลยเอาไปแช่น้ำไว้สักสองวันเพื่อให้รากมันออกมาค่ะครู
ต้นหอม ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็นำไป ปลูกในกระถางนะคะแล้วก็ใส่ดินค่ะแล้วก็คอยรดน้ำต้นไม้ค่ะครู
ค่ะ แล้วก็ครูรอปลูกกับใครเหรอคะ
ปลูกกับลูกค่ะที่บ้านค่ะ
อ๋อครูรอปลูกกับลูกสาวหรือลูกชายคะลูกสาวหรือลูกชายคะ
ลูกชายค่ะ
ลูกชายนะคะอ่าแล้วคุณครูนะคะก็อยากจะให้เด็กๆนะคะลองสำรวจบริเวณบ้านของเด็กๆนะคะว่ามีต้นไม้อะไรบ้างนะคะที่อยู่บริเวณบ้านของเด็กๆนะคะ
ค่ะ
และต้นไม้เนี่ยใบไม้มีลักษณะยังไงเป็นแบบนี้ไหมเอ่ยนี่เป็นแบบนี้ไหมคะใบสีเหลืองๆนะคะส้มๆเหลืองๆแบบนี้มีไหมคะหรือเป็นแบบ
นี
อ่าหรือ่ใบจะเป็นแบบนี้นะคะเขียวอุดมสมบูรณ์นะคะครูรอคะถ้าเกิดว่าเด็กๆเจอใบแบบนี้ที่บ้านเนี่ยออกสีส้มๆเหลืองๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ติดอยู่ตามกิ่งหรือหล่นที่พื้นควรทำไงดีคะ
ถ้าอยู่ที่กิ่งที่ต้นอยู่อะนะคะยังไม่ร่วงออกมาก็คือเราจะใช้กรรไกรตัดกิ่งค่ะครูล้อ
ค่ะ อ่าตัดกิ่งออกมานะคะ
ตัดเขาออกมาเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้แล้วนะคะครูล้อถ้าอยู่ที่พื้นเราก็สามารถทำความสะอาดกวาดเก็บนะคะแล้วเศษใบไม้เนี่ยสามารถไปนำไปทำปุ๋ยได้ด้วยค่ะ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะและเด็กๆเคยรดน้ำต้นไม้กันบ้างไหมคะอย่างครูร้อนะคะครูร้อก็จะชอบรดน้ำดอกไม้ค่ะบ้านครูร้อปลูกดอกคุณนายตื่นสายนะคะ
อืม อ่า
จะรดตอนเช้ากับตอนเย็นค่ะครูรอเพื่อที่ให้ดอกไม้เจริญเติบโตนะคะเด็กๆต้องช่วยกันรดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะถ้ามีต้นไม้อยู่ที่บ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูภาพขั้นตอนการปลูกนะคะปลูกต้นไม้นะคะให้เด็กๆดูแล้วก็การดูแลต้นไม้ด้วยค่ะขั้นตอนที่หนึ่งอย่างแรกเลยเราก็ต้องเตรียมดินใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมี
เตรียมดินนะคะเตรียมดินก่อน
อ่าเตรียมดินนะคะอันนี้นะคะภาพนี้เขากำลังนำเมล็ดนะคะไปใส่ในดินที่เตรียมใช่ไหมคะครูรอใส่เสร็จอ่าใช่อันนี้คือเมล็ดพืชนะคะจากที่คุณครูเห็นนะคะเป็นเมล็ดสีเหลืองๆเมล็ดอะไรเอ่ยเด็กๆน่าจะเป็นข้าวโพดไหมคะครูรอ
ใช่ค่ะ เล็กมากเลยนะคะ เหมือนใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าน่าจะเป็นข้าวโพดหรือไม่ก็ฟักทองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะหลังจากนั้นเขาก็จะอ่าเขาเรียกว่าฉีดน้ำนะคะให้ความชุ่มชื้นนะคะกับ
ครูล้อถามหน่อยแล้วถ้าใช้อ่าบัวรดน้ำไปเลยได้ไหมแบบนั้นน่ะ
ไม่ไม่น่าจะได้นะคะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าเป็นเล็กๆเมล็ดเล็กๆอะค่ะถ้าใช่ดินอาจจะกระจายนะคะอันนี้ก็คือให้ความชุ่มชื้นนิดหน่อยนะคะอุ้ยไม่น่าจะใช่อ่าอันนี้นะคะนั่นนะคะเวลาเรารดน้ำไปแล้วนะคะน้ำนะคะจะทำให้เมล็ดเจริญเติบโตนะคะเมื่อกี้ที่ครูล้อทายว่าเป็นต้นข้าวโพด
ไม่ได้นะคะ อ่าเราก็ต้องดูนะคะความเหมาะสมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แล้วค่ะดูจากต้นนี้นะคะน่าจะเป็นต้นฟักทองแล้วค่ะครูรอ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็คือขั้นตอนในการที่ปลูกต้นไม้นะคะของครูรอมีขั้นตอนอะไรคะ
ค่ะ ขั้นตอนในการดูแลรักษาต้นไม้นะคะ
อ่าใช่ค่ะ มีอะไรบ้างเอ
ที่หนึ่ง่ค่ะ
ย
อันนี้ก็คือเราต้องทำเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือ
รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ
การรดน้ำ ค่ะ รดน้ำต้นไม้นั่นเอง
อืม
เด็กๆคงช่วยมากับป่าที่บ้านนะคะ
ค่ะ
เป็นกิจกรรมที่สนุกแล้วก็เด็กๆน่าจะชอบนะคะ
ค่ะ
อันต่อไปค่ะ รดน้ำต้นไม้อย่างเดียวไม่พอค่ะเราต้อง
ใช่ค่ะ
พรวนดินด้วย
พรวนดิน
ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลารดน้ำต้นไม้ไปเนี่ย
ใช
ดินมันก็จะยุบลงลงใช่ค่ะ
่แน่นแน่นด้วยใช่ไหมคะเราก็ต้องพรวนให้เหมือนกับว่ามีอากาศเข้าไปในดินบ้างนะคะ
ค่ะ อันต่อไปนะคะ เวลาเรารดน้ำต้นไม้ให้เขาแล้วเนี่ย
อือฮึ
ไม่ใช่แค่ต้นไม้อย่างเดียว แต่จะมีอะไรมาด้วยเนี่ย
อ่ะวัชพืชหรือหญ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นตามรอบๆต้นไม้ถ้าเราไม่จำกัดเออเหมือนกำจัดมันออกเนี่ยมันก็จะไปแย่งอาหารของพืชของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรค่ะเด็ก
อ่าใช่เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปแปะลงสารนิทัศน์กันเลยไหมคะ
ๆได้เลยค่ะคุณหมอ
เมื่อกี้เราแนะนำไปแล้วเนอะอ่าขั้นตอนนะคะว่ามีอะไรบ้างเมื่อกี้บอกว่ามีการเตรียมดิน
ค่ะ
รดต้นไม้เต็มอ่ะเตรียมดินนะคะเสร็จแล้วเราก็ต้องใส่เมล็ดใช่ไหมคะครูรอ
ค่ะ ค่ะ เพื่อที่จะปลูก
เสร็จแล้วทำยังไงต่อเอ่ย
เสร็จแล้วเราก็ต้องรดน้ำค่ะเพื่อให้ดินชุ่มชื้นแล้วต้นไม้ของเราก็จะเจริญเติบโต
รดน้ำค่ะ อ่า
อันสุดท้าย
นี่ค่ะ ต้นไม้ก็จะโตใช่ไหมคะหลังจากนี้นะคะถ้าโตแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะย้ายไปลงไปในดินได้หรือว่ากระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะต่อไปเป็นการอะไรเอ่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ การดูแลรักษาค่ะ
ต้นไม้นะคะ
เริ่มจากอันที่หนึ่งนะคะ เด็กๆก็ต้องรดน้ำต้นไม้ค่ะ
รดน้ำต้นไม้นะคะรดน้ำต้นไม้นะคะ
ถ้าไม่รดจะเกิดอะไรขึ้นคะคุณหรอ
ต้นไม้ก็จะขาดน้ำแล้วก็อาจจะตายได้นะคะเด็ก
ใช่ค่ะ อันต่อไปค่ะ
ๆพรวนดินค่ะพรวนดินก็ให้ส่วนอากาศเข้าไปในน้ำดินจะได้ไม่แน่นนะคะ
อันสุดท้ายค่ะ
ก็คือการกำจัดวัชพืชนะคะก็คือต้นหญ้านะคะที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ต้นที่เราปลูกอ่ะเขาจะขึ้นแทรกขึ้นมาเด็กๆก็สามารถที่จะดึงออกได้
ใช่ มันเขาจะมาแย่งอาหาร
ใช่ค่ะ
ต้นไม้ของเราค่ะ
อ่ะสรุปนะคะเด็กๆนะคะต้นไม้นะคะมีประโยชน์มากมายนะคะดังนั้นเราทุกคนนะคะก็ต้องช่วยกันดูแลต้นไม้นะคะด้วยการช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะกำจัดวัชพืชรดน้ำพรวนดินและใส่ปุ๋ยนะคะเพื่อให้ต้นไม้เจริญงอกงามและมีต้นไม้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้นไม้ก็เป็นพืชชนิดหนึ่งใช่ไหมคะล้อประทานให้มาใช่ไหมคะครูรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็ต้องดูแลรักษานะคะเพื่อที่ให้โลกของเรานี้นะคะน่าอยู่ค่ะแล้วก็เย็นสบายด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็ต้องจากลาเนอะแต่ก่อนที่จะไปเดี๋ยวจะมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะเด็กๆไปรอชมนะคะว่าคืออะไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะไปค่ะ มาพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะครูรอวันนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นกิจกรรมอะไรคะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำศิลปะสร้างสรรค์โดยการประดิษฐ์ต้นไม้จากการพิมพ์ภาพค่ะ พิมพ์ภาพจากเศษวัสดุ
ค่ะ อ่า
เหลือใช้ อันนี้ที่เราเลือ่กมาใช้ในวันนี้ก็คือ
ใช ถุงอะไรเอ่ยถุงพลาสติกอ่าอุปกรณ์เราแนะนำอุปกรณ์กันเลยกันนะกันค่ะอ่านี่นะคะ
ถุงพลาสติกอ่าครูโชว์หน่อยค่ะ
วันนี้ก็จะมีถุงพลาสติกนะคะ แต่ที่ครูรอถือก็คือตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่าครูเราตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็มี
ขนาดเนี้ยก็คือแล้วแต่เด็กๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกระดาษนะคะ มีสีโปสเตอร์ค่ะ
ค่ะ สีเทียนนะคะใช้สำหรับในการตกแต่งค่ะ
ค่ะ พร้อมหรือยังคะครูรอ
พร้อมแล้วค่ะครู
เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะครูรอเราก็จะใช้สีเทียนก่อนนะคะวาดลำต้นนะคะ
ค่ะ
เราจะทำต้นไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะต้องมีลำต้นขึ้นมาก่อนนะคะ เอาตามจินตนาการของเด็กๆเลย วาดลำต้นเสร็จแล้วก็ระบายสีของลำต้นด้วยนะคะ นะคะ เวลาทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆก็จะได้ใช้จินตนาการใช่ไหมคะครูรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็
จินตนาการ
การใช้สายตานะคะ การใช้ตาประสานสัมพันธ์กับมือค่ะ
ใช่ค่ะ จินตนาการแล้วก็ใช้ตาประสานสัมพันธ์กับมือนะคะ พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ในการหยิบจับสีเทียนแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ ดูซิว่าต้นไม้ของครูรอกับครูรอจะเป็นแบบไหน ต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ได้ลำต้นแล้วนะคะ ลำต้นก็จะมีสีน้ำตาลนะคะเด็กๆ อ่า โอเค ครูรสจะใช้ถุงพลาสติกนะคะ พิมพ์ภาพแล้วนะคะ ให้เป็นใบนะคะ ส่วนของใบนะคะ ก็จะจุ่มลงไปเลยค่ะ เอ๊ะ มันจะออกเป็นแบบไหนนะ อ่า พิมพ์ภาพเลยค่ะ ก็สามารถที่จะพิมพ์ได้ให้ทั่วเลยค่ะ ตามจินตนาการเลยค่ะ อืม ใครอยากได้ต้นไม้ใบเยอะๆ หนาๆ ก็พิมพ์ไปเยอะๆเลยค่ะ นี่นะคะ
ครูล้อถ้าเราไม่มีถุงพลาสติก ถ้าเราไม่ใช้ถุงพลาสติกเป็นอะไรได้บ้างคะครูล้อช่วยแนะนำ
ก้านสำลีก็ได้นะคะหรือจะเป็นนิ้วมือของเราก็ได้
อ่า
ถ้าไม่ใช้อุปกรณ์อะไร
ค่ะ
ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะคะ ก็ใช้นิ้วมือของเรา จุ่มๆๆๆก็ได้ค่ะคุณรอ อ่า นี่ค่ะ แล้วนะคะของคุณเราเสร็จแล้วนะคะ
โอ้โห เราไม่เคยทำจากถุงพลาสติกมาก่อนเลย
กระดาษก็ได้นะคะครูรอกระดาษขยำขยำก็ได้นะคะอ่ะครูรอได้แล้วเดี๋ยวครูรอจะ
ค่ะ อืม
เอาสีแดงนะคะใช้สีแดงนะคะแต้มๆให้เป็นเหมือนผล ผลไม้ อ่ะ เอาครูรอเอาของครูรอค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณอ๋อ
ครูรอมีสองอันค่ะ
คุณเรามีมีสองอัน
ค่ะมีสำรองค่ะ อ่าเป็นผลไม้นะคะเด็กๆอาจจะใช้สีอื่นก็ได้อาจจะใช้สีส้มก็ได้นะคะเป็นต้นส้มนะคะ ตามจินตนาการของเราเลย นี่นะคะ เมื่อกี้ใช้ถุงพลาสติกอันนี้ใช้ ผูกกันใช่ไหมคะครูรอ
ใช่ค่ะ
ก็จะใช้ได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะในการหยิบจับ นะคะ อ่า รอเสร็จหรือยังคะ
ใกล้แล้วค่ะ
ลูกดกค่ะต้นไม้ของเราลูกดก อ่า
แสดงว่าต้นไม้ครอนนี่คือรดน้ำต้นไม้พรวนดินอย่างดีค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะอ่าเดี๋ยวเราโชว์ผลงานให้เด็กๆดูกันนะคะ นี่ค่ะต้นไม้ของครูเรานะคะ ของครูเรามีกิ่งแทรกขึ้นมาด้วยเด็กๆเห็นไหมคะ
อื ม
ทำไม่ง่ายเอ๊ะทำไม่ง่ายหรือทำไม่ยาก
ทำไม่ยากครูเล่นมุกอีกแล้ว
ทำไม่ยากทำได้ง่ายๆค่ะเพียงแค่นะคะมีสีเทียนแล้วก็สีโปสเตอร์นะคะหรือสีน้ำก็ได้ใช่ไหมคะครูรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เด็กๆสามารถที่จะสร้างผลงานแบบนี้ได้เลยค่ะสวยด้วยนะคะ
ครูล้อครูล้อสังเกตดูนะคะ
ค่ะ
มีเด็กๆส่งผลงานมา
เยอะใช่ค่ะเก่งมากๆเลยนะคะ
เยอะมากเลยค่ะทำดีแล้วคุณครูคอยดูอยู่นะคะ
ใช่คุณครูรอติดตามผลงานเด็กๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นผลงานนี้ก็อย่าลืมส่งมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
พบกันใหม่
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 จากกันไปวันจันทร์กลับมาโอละเฮลันลันลาหนึ่งสัปดาห์เราหยุดสองวัน
ท่านกลับมา สองวัน
เสาร์อาทิตย์ฉันคิดถึงเธอฉันนอนละเมอหัวใจไว้วันจากกันไปเมื่อไรจะพบกัน
ฉันคิดถึงเธอฉันนอนละเมอ กันไปเมื่อไรจะพบกัน
พอถึงวันจันทร์เราก็พบกันใหม่
พบกันใหม่ค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะคะคุณรอ
ค่ะ
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบายค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์